เอาแล้วไม่น่าถามเลยทุกคนแม่งน้อง น้องปุ่นไปไกลเลยอ่ะใช่ชื่อปุ่นไหมวะ เรียกแบบอาชื่อปอยเออช่างเหอะช่างเหอะปุ่นช่างเหอะลูกไป มินาซังโกนิจิวะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ Four Rrz เอง วันนี้เราอยู่กับฝูงแกะเอ้ย <laughs> ฝูงแกะฝูงแกะเออนี่นี่อุ้ยหลายตัวจังวันนี้เรามาเล่นเอาชีวิตรอดกันนะคะอีกแล้วรอบที่เก้าล้านแล้วมั้งโอเคมาไม่ต้องพูดอะไรเยอะเล่นเลยแล้วกันอันนี้คือเกาะอะไรไม่รู้นะทุกคนสวยมากใช่ไหมต้นไม้มันคนละสีกันหมดเลยอะเอาสีนี้แล้วกันต่างอะไรกันวะ <laughs> ต่างกันแค่ใบเย้ ตัดไม้ตัดไม้โอเค แล้วก็ทำโต๊ะคราฟเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะแกะเหรอแกะสายพันธุ์ใหม่เหรอ อุ้ยอะไรอะ วิ่งแบบนี้หมูแน่นอนหมูแน่นอนหมูก็บ้าละหมาเหรอเหมือนปอมปอมเลยอะทุกคนอุ้ยน่ารักอะอุ้ยนอนเอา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  สวัสดีมาจากไหนเนี่ยหลงพวกเหรอเฮ้ยเฮ้ย หมาหมาปักป้ายหมาปักป้ายโอเคทุกคนตัดไม้ก่อนแล้วกันจึ๊บ หืม อะไร เราคือน้อนหมาสุดน่ารักปอมยังไงล่ะเอ้ยน้อนปอมน้อนปอมปอมมาทุกคนเราต้องน้อนปอมปอมเฮ้ยเขาเดินตามเราเหรอ เฮ้ยน่ารักจังเลยตัวเล็ก นี่เราฆ่าฆ่าแกะกันเออขอโทษเราเจอกันได้ไม่นานเองอ้าว อ้าว ขนแกะหายอ๋ออยู่นี่เอออีกตัวนึงไม่มีเหรอเฮ้ยเขาเขากระโดดแบบน่ารักดีๆมากตัวเล็กๆโอ้ยโอเคเอาแกะหายไปไหนหมดเนี่ยเหลือกันแค่นี้ขาดแค่อันเดียวเองอะแล้วทำเตียงได้แล้วทุกคนอืมเฮ้ยเฮ้ย thank you โอ้ยเราหางเขาแบบดุกดิกดุกดิกดุกดิกโอเคทุกคนเราทำเตียงก่อนดีกว่า ตะกี้น้อนให้ขนแกะเรามาด้วยอุ้ย ได้แล้วอุ้ย ตกใจทุกทีเลย จึ๊บ แล้วก็จึ๊บ จึ๊บงี้ได้เตียงแล้วอ้าว เอาเฮ้ย โอ้โหเยอะเยอะเยอะอะไรเนี่ยอุ้ยเตียงเยอะมากเลยทุกคน ไม่ใช่เตียงสิขนแกะเยอะมากโอ้ยทำเตียงได้เยอะเลยเนี่ย อู้อันเดียวก็พอแล้วจริงๆอะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะ บ้านเหรอ เฮ้ยบ้านคุ้นๆ บ้านคุ้นๆนะเนี่ยอือ นี่นี่ พร้อมอยู่มากบ้านหลังนี้ นี่ โอเค สุดยอดเลยอุ้ยอะไรอ่ะ มันมีสโนว์กับน้ำแข็งมาได้ไงเนี่ย อืม โอเคทุกคนระวังเตียงก่อนแล้วกันนะ เตียงนอนตรงนี้แล้วกัน โอเค ทำอะไรต่อดีอ่ะ บ้านเราก็มีแล้วเฮ้ยโอ้ยบ้านน้องหมา เฮ้ย มีบ้านคุณหมาน่ารักเลยทุกคน เอ้ยเราไม่มี เอาเราทำอันนี้ก่อน อาหาร ทำอาหารเอาไว้กิน ไม่มีทานอะ อะไรเอ่ย อยากอยู่แทนเปล่า ขอโทษค่ะ นอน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  กลัวแล้ว กลัว กลัว อะไรอะ โอ้ยได้ทานมาแล้ว ขอบคุณ นอนเร็ว ฟี่ อะไร อะไร เขาหมา หมา น้องหมาเขาเป็นอะไร นอนก่อนตื่นมาเดี๋ยวค่อย ค่อยว่ากันทุกคน นี่เช้าแล้ว เฮ้ย อุ้ยทำไมเผายังไม่เสร็จเลยเนี่ยเช้าแล้ว กินไหม เนื้อแกะ <laughs> ไม่กิน แล้วน้องหมากินอะไรอ่ะ กินอะไร ปกติกินอะไรอ่ะ อืม กินเนื้อแกะ อ้าว อันนี้ก็เนื้อแกะ อะไรอ่ะ เฮ้ยเขากระโดดทำไม เฮ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ย เฮ้ย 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 หมาศักดิ์สิทธิ์ว่ะ นี่ ลงเหมืองดีกว่าทุกคน โอ้ สุดยอดเลย ไป ไปไหม ไม่มีประตูบ้าน บ้านไม่มีประตู ช่างมันอยู่อย่างนี้นะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ได้ชุดแล้วทุกคน นี่ โอ้ย พี่ก้าวใจเย็น พี่ก้าว ขอโทษนะคะทุกคน พี่ก้าวร้อง เออ อะไรอ่ะ เอาลงเหมืองตรงนี้เลย เอ๊ะ เฮ้ย เขาขุดเร็วมาก โอเค เรา คุณหมาเราขาดไม้อ่ะ เออ จะทำทอช เขาพิมพ์อะไร ขุดไป วาย สิบสอง นะ เอ้ย โอเค วาย สิบสอง ไปกันเลย มาเดี๋ยวเราขุดเอง โอ้ย สาย โอ้ย เจ็บ เจ็บ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เราไม่มีทอชอ่ะ คุณหมา ชื่ออะไร เออ ต้องถามชื่อน้องนี่จะได้เรียก โอ้โห เยอะมาก น้องชื่ออะไรอ่ะ จะได้เรียกง่ายๆหน่อย ชื่อว่าอะไร นี่เราปักก่อนนะทุกคน หมาพันธุ์ แต่น้องชื่อปุน น้องปุน โอ้ย น่ารัก โอ้ยทุกคน โอ้ย น่ารักมาก ชื่อน้อน แล้วมาที่นี่ได้ไงอ่ะ อุ้ย เหล็ก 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 หืม เขาพิมพ์ไปกันอย่างนี้เลยทุกคน นี่ อุ้ย ของเข้าตัวน้องปุ่นหมดเลย ปุ่น ปุ่นให้เราบ้าง อุ้ย เขาหางดุกดิกดุกดิก ตอนนี้เราอยู่ที่ วาย สามแปด แล้วนะทุกคน เร็วเนาะ อืม เราหลงทางจากแม่ปิ่น อ๋อ หลงทางจากแม่ปิ่น อุ้ย ทำไงดีเนี่ย งั้นปุ่นอยู่กับเราก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไป พาไปส่ง พาไปหาแม่ปิ่น นี่ทุกคน จำเป็นต้องขุดอีกไหมเนี่ย ถ่านไม่ต้องแล้วเนาะ ปุ่นพิมพ์อะไร โอเค ตอนนี้เราได้เหล็กมาเก้านะทุกคน อะไรอะ เอ่อ พ่อชื่อปัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มงงแล้วใครชื่ออะไรวะ เอ่อ น้องชื่อ ปุน แม่ชื่อ ปิ่น พ่อชื่อปัน โอเค ครอบครัวปอปา ครอบครัวปอปา ขนแกะมันไหม้ไหมทุกคน ไหม้ไหม ไม่ไหม้เหรอ อุ้ย เอาจริงดิ เนี่ยอะไร ลุงชื่อเป๋ ยายอะ ยายชื่อป๋อย คุณยายป๋อย <laughs> คุณยายชื่ออะไร ย่าชื่อปี เอาแล้ว เอาแล้วไม่น่าถามเลยทุกคน <laughs> น้อง น้องปุ่นไปไกลเลยอ่ะ ใช่ชื่อปุ่นไหมวะ เรียกแบบพูดมาหลายชื่อเกิน ลืมหมดละ อ่า อาชื่อป๋อย เออ ช่างเหอะ ช่างเหอะปุ่น ช่างเหอะลูก ไป เนี่ยอะไรอ่ะทุกคน อืม จำชื่อไม่ได้ เฮ้ย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็นปุ่น อะไร ตาชื่อปุ๋ย เออ แป๊บนึงขอประมวลผลแบบ อ่า เออ ช่างเหอะ ช่างเหอะเนาะ สรุป สรุปนายชื่อปุ่น โอเค แค่นี้แหละ <laughs> ไม่ต้องไปคิดเยอะละ โอเค อุ๊ย เสียงซอมบี้ทุกคน ข้างหน้าเนี่ย ใช่ไหม หรือว่าหูไม่ดี นี่ไงข้างหน้านี่เลย ไปกันไหมปุ่น ใช่ปุ่นไหมวะ เออ ปุ่นนั่นแหละ <laughs> อันนี้แร่อะไรอะ แทมเลไลท์เจม แร่อะไรไม่รู้ทุกคน เฮ้ย เอ้ย thank you น้องปุ่น โอเคไป ปุ่นพร้อมเปล่า พร้อมไฟเปล่า พร้อมไหม โอ้ย ปุ่นลุยเอง ปุ่นลุยเอง โอ้ย ลิ้นพัน ลิ้นพัน เอาเลย เอาเลยปุ่น เอาเลย นี่ ตามล่าหาซอมบี้ เสียงอยู่ไหนอะ ไหนอะ อุ้ย เจอแร่นี่อีกละ คือแร่อะไรไม่รู้ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้มัน โอ้โห มีกี่แร่วะเนี่ย นี่นี่นี่ใกล้มาก ใกล้มาก ใกล้ อุ้ย ขอโทษ อุ้ย ปุ่น อุ้ย ขอโทษ เจ็บเปล่า โอ้ย ปุ่น ขอโทษ ขอโทษ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว อันนี้แร่อะไรทุกคน โอ้ย นี่คือแร่อะไรอ่ะ เอ่อ อะไร ออราเนียม อะไรวะ อ่านว่าอะไร สักอย่างหนึ่ง นี่ วิญญาณซอมบี้ โอเค เฮ้ย เสียง creeper เสียง creeper ปุ่นจัด เอ้ย ปุ่นจัดการแล้วเหรอ หรือไม่ใช่ creeper วะ เออ แล้วน่าจะเออไปเองทุกคน ไม่เจอเพชรเลยแฮะ เอออืม โอ้ย เต็มตัว อ่ะ ทิ้งบ้าง ทิ้งบ้าง มันไหม้จริงด้วย โอ้ยเจ็บ โอ้ย thank you โอเค เราไม่ควรใช้เจ้านี่ อืม เรายังไม่เจอเพชรเลยอะ เขาพิมพ์อะไรอีกแล้ว ขุดเหล็กก่อนแล้วกัน อะไร น้องชื่ออะไร เอาแล้ว เอาแล้ว เอา นี่ปุ่นเป็นพี่เราเหรอเนี่ย โอ้ยใจเย็นปุ่นใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็นนะ อย่าหัวร้อนสิ ใจเย็นๆก่อน น้องเท่ากับ อ๋อ อ๋อ โอเค ตกใจหมดเลยโถ น้อง น้องชื่อปุ่นไง ใช่ไหม ผิดอ๋อ เอ้า เอาแล้ว ชื่ออะไรวะ เอาถูกถูกถูก เอาดีใจดีใจ ถูกหรือผิดวะ อ่า ถูกถูกถูก โอเค เย้ ปุ่นเป็นคนเฮฮาเนี่ย อะไรอะ พ่อชื่ออะไร ชิบหาย สวยแล้ว เดี๋ยวนะ แม่ชื่อปุ๋ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย แม่ชื่อปุ๋ยไหมวะ อ่า น้องชื่อปุ่น แม่ชื่อปุ๋ย พ่อชื่อ เฮ้ย แม่ไม่ได้ชื่อปุ๋ยดิ แม่ชื่อปิน พ่อชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะ ป๋องเหรอ ป๋องเหรอ ไม่ใช่ป๋องดิ ชื่ออะไรวะทุกคน ชื่ออะไรอ่ะ โอ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว จำชื่อนะ โอ้ย จำไม่ได้สักคนเนี่ย จำได้แต่แม่แล้วก็ไอเนี้ย น้องเองก็จำไม่ได้ไอ้ฮิ ปุ่น ปุ่นนี่แกหลอกฉันเหรอ จำชื่อพ่อตัวเองไม่ จำชื่อพ่อตัวเองไม่ได้เว้ย ข้างบนนั้นอะไร ปุ่นเขาจำชื่อพ่อตัวเอง เดี๋ยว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 ปุ่นวางเพชร เฮ้ย เฮ้ย นี่ได้เพชรแล้ว เย้ ดีใจดีใจ เย้ ทำไมเราดูกาวๆกันเลยทั้งสองคนเนี่ย ค้างคาวออกไป ออกไป โอเคเราได้เพชรแล้วทุกคน อ่ะ ไม่มีไม้ ไม่มีโต๊ะคราฟ เธอชื่ออะไร ชื่อปาปาหรือเปล่า ปาปา ชื่อปาปา จริงๆเราชื่อ ชื่อ อะไรอะ มาเป็นครอบครัวปอปากันเถอะ ได้ งั้นเราชื่อปาปาก็ได้ งั้นเราเราชื่อปาปาก็ได้นะ ชื่ออะไรวะ ปุ๋น เออ เราชื่อปาปาก็ได้ โอ้ยมั่วหมดแล้วลิ้นพันหมดแล้ว อะไรมันปอปาเยอะแยะไปหมดเนี่ย <laughs> ทุกคน นี่อะไรอะ วาย โอ้ยโอ้ยปุ่น ปุ่นใจเย็นนะปุ่น โอ้ยซอมบี้เยอะมาก โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โห เราต้องใจเย็นๆกันก่อน เจ็บ เจ็บ เจ็บเว้ย เจ็บโอ้ย เจ็บโอ้ย อุ้ย แถวนี้ดูเดือดจังเลยทุกคน โอ้ย เต็มเต็มเต็ม เต็มเลย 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 ปุ่นพิมพ์อะไรอะ ปมประปกป้อง อะฮะ ปมประปกป้องปุ่น <laughs> โอเคเลยปุ่น งั้น เอ้ย ปั้นปุ่นปกป้องปะปะปะ What the fuck โอ้ย ไม่ไหวทุกคนแบบอะไรเนี่ย ไม่น่ามาเจอปุ่นเลย ฮะ เป้าไปป๋อ ฮะ เป้า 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 เป้าไปป๋อ เป้าไปป๋อ โอ้ย เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ เข้าใจเหรอ เข้าใจสิ เอ้ย ระดับนี้แล้ว โอ้โห อือหือ ปุ่นจัดการเองหมดเลย เฮ้ย ปุ่นบินได้ ปุ่น ปุ่นแกใช่หมาจริงๆวะเนี่ย อะไร ปุ่นไปแล้วนะ อ้าว อ้าว แล้ว แล้วไหนบอกว่ามาเป็นครอบครัวปอปา ปุ่นแกทิ้งฉันอย่างนี้เลยเหรอ ทิ้งพี่สาวคนนี้อย่างนี้เลยเหรอปุ่น อะไรอ่ะ งั้นอยู่ด้วยกันก็ได้นะ อีอีอุ้ย เฮ้ย เรา เรา เราไปกับปุ่นได้เปล่า เราเหงามากเลยตอนนี้เนี่ย อืม อืม โอ้ย เยอะ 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 ปุ่น ปุ่น ไปปุ่นระวังตาย ปุ่น ปุ่น โอ้ย ตกใจหมดโน เออ แล้วปุ่นจะไปไหนอ่ะ ปุ่นหาแม่ หาแม่ไม่เจอไม่ใช่หรอ หลงทางกับแม่ไม่ใช่หรอ หรือปุ่นนึกขึ้นได้ว่าแบบ แม่อยู่ที่ไหน ไม่ได้ไปไหนหรอก อ้าว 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 อะไรของน้องปุ่น อืม <laughs> ถ้าเขาเหมือนดีใจตลอดเวลาทุกคนน่ารัก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฮ้ย ให้ โฟร์ อาร์ อาร์ ซี แล้วก็ แล้วก็อะไร ไม่มี อ่ะ แล้วก็น้องปุ่นตัวน้อยๆด้วยแล้วกัน <laughs> น้องปุ่นไม่มีช่องเว้ย โอเค บ๊ายบายนะทุกคน